คริส ซัตตัน อดีตกองหน้า ซึ่งตอนนี้เป็นกูรูทางด้านกีฬา พูดถึงบรูโน่ แฟร์นันเดส แข้งชาวโปรตุเกสไม่เหมาะ และไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นกัปตันทีมแมนยูไนเต็ด เพราะเขาไม่สามารถจัดการเรื่องของตัวเอง และทีมอย่างปีศาจแดงได้ บรูโน่ แฟร์นันเดส เริ่มต้นฤดูกาลใหม่ ได้ไม่ดีนักทั้งในเกมเปิดบ้านที่แพ้วูฟ หนึ่งต่อศูนย์ และตามมาด้วยการแพ้สเปอร์ สองต่อศูนย์ ซึ่งชี้ให้เห็นว่าผีแดงไม่ได้พัฒนาการมากนัก จากฤดูกาลที่ผ่านมา ในการแข่งขันกับสเปอร์ส ดาวเตะเลือดฝอยทอง ได้แสดงความไม่พอใจ ต่อการตัดสินของไมเคิล โอลิเวอร์ โดยอ้างว่า แมนยูไนเต็ดควรได้ลูกโทษ เนื่องจากคริสเตียนโรเมโรได้ทำแฮนด์บอล จากการสับไกของอเลฮานโดร กานาโช แล้วบอลกระทบแขนของกองหลัง ชาวอาร์เจนตินที่ยื่นออกมา กรณีนี้ยืนยันความไม่พอใจ และความตึงเครียดในทีม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในขณะที่การวางแผนที่ตั้งไว้ยังไม่เห็นผล ฤดูกาลนี้อาจจะเป็นความท้าทายใหญ่สำหรับผู้จัดการและนักเตะทั้งหมดในทีม และพวกเขาต้องรีบหาทางแก้ไข เพื่อพัฒนาและตอบสนองต่อความคาดหวังของแฟนๆ กระนั้นก็ดี ซัตตันได้ยืนยันว่าผู้ตัดสินเป่านกหวีดได้อย่างถูกต้อง และยังเปิดเผยความเห็นว่าบรูโน่ แฟร์นันเดส ไม่เหมาะสมที่จะเป็นกัปตันทีมผีแดง เนื่องจากไม่สามารถจัดการกับปัญหาของตนเอง และทีมได้อย่างเหมาะสม ผู้ตัดสินไม่ควรถูกตำหนิ บรูโน่ แฟร์นันเดส เป็นคนแรกที่ต้องตระหนักถึงสิ่งที่ตนเองต้องทำให้เป็นไปได้ก่อน และต้องจัดการกับทีมของเขาด้วย ก่อนที่จะมองไปที่ผู้ตัดสิน และการตัดสินของเขา ซัตตันกล่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา สำหรับผม บรูโน่ แฟร์นันเดส ไม่สมควรเป็นกัปตันแมนยูไนเต็ด ไม่เลยเขาไม่ใช่ผู้นำ มันบ่งบอกถึงตัวตนของเขา ในฐานะกัปตัน มันคือการรับผิดชอบฟอร์มของแมนยูไนเต็ดในสองเกมแรกของซีซั่น เหมือนว่าพวกเขาเป็นทีม testimonial มากกว่า มันเหมือนทีมที่ยังเล่นเกม pre-season บรูโน่จำเป็นต้องแสดงให้เห็นว่ามีคุณสมบัติของผู้นำ ไม่ใช่การตำหนิผู้ตัดสิน